สวัสดีครับ ผมมีมิเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มานำเสนอนะครับ ล่าสุดก็คือว่าเป็นระบบสัมผัสนะครับ ด้านข้างจะไม่มีปุ่มอะไรให้กดนะครับ นอกจากปุ่มปิดเปิดนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ตัวนี้จะชาร์จ จากสาย Type C ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวเครื่องเขาก็จะบอกว่าพลังงานเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ เหลือ3ขีดนะครับ จากทั้งหมด4ขีด นะครับ นี่จะเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ โดยการใช้งานอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะวัดไฟ วัดกระแส วัดแรงดันไฟฟ้านะครับ เราก็วัดได้เลยนะครับ เราจิ้มวัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดอะไรสักอย่างนะครับ ผมจะเริ่มให้ดูใหม่นะครับ ปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะครับ เนี่ยเขาขึ้นออโต้เนี่ย เราสามารถจิ้มได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันไม่โดน โดนแล้วนะครับ เนี่ยไฟ 230 โวลต์นะครับ ไฟของการไฟฟ้านะครับ 230 โวลต์ DC AC เราวัดได้หมดเลยนะครับ เราไม่ต้องกดปุ่มอะไรแล้วนะครับ หรือถ้ากดก็คือใช้การสัมผัสด้านหน้านี่เลยนะครับ นี่ผมวัดแบบผิดขั้วนะครับ เขาก็จะติดลบให้ เนี่ยบอกว่าลบ 12.6 เราก็ กลับขั้วแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็น 12.6 ไม่ติดลบแล้วนะครับ วัด R วัดอะไรพวกนี้นะครับ วัดความต้านทาน resistor นะครับ ก็จิ้มวัดได้เลยนะครับ เนี่ย 10 ไม่นิ่งนะครับ ขอโทษ มือมันเล็ก 9.5 นะครับ กิโลโอห์ม 9.5 กิโลโอห์มนะครับ ก็คือวัดได้เลยนะครับ วัดอะไรได้อีกครับ วัด C วัด capacitor นะครับ เราต้องกดนิดนึงนะครับ นี่วัดโอห์ม ถ้าเราช็อตอย่างนี้นะครับ <coughs> ถ้าน้อยกว่า 50 โอห์มมันจะร้องนะครับ ก็คือวัดว่าสายมันขาดในหรืออะไรพวกนี้ไหมวัดได้หมดนะครับ อันนี้วัดเรื่องของไดโอดนะครับ อันนี้อุณหภูมิเราต้องเปลี่ยนหัวนะครับ เปลี่ยนหัวซึ่งมีหัวให้นะครับ เสียบ แล้วก็เราก็เอาหัวเนี่ย <coughs> ไปจิ้มวัด นะครับ อย่างเช่นเอาไปวัดจุดนี้ ร้อนเท่าไหร่มันก็จะขึ้นอุณหภูมิให้นะครับ เปิดไฟตัวนี้ได้นะครับ เปิดไฟเป็นไฟฉายได้ ใช้ระบบสัมผัสด้านหน้าหมดเลยนะครับ วัดแรงดันไฟฟ้าแบบไม่สัมผัสก็ได้นะครับ วัด capacitor แล้วก็มาวัดอย่างนี้ได้เลยครับ ขอโทษนะครับผมถอดออก วัด capacitor นี่นะครับ วัด capacitor ว่ามีค่าความจุเท่าไหร่ ลองรอเข้ามาเนี่ย 12.5 นะครับ 12.5 ไมโครฟารัดนะครับ รุ่นนี้ระบบสัมผัสนะครับ ถ่ายเทสให้ดูตามนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ